น้องบ่ทันเมื่อเอื้อยมาต่อสาวดังแหมบ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน น้องดีดีก็ไข้หลายมื้อเลย3มื้อเลย แต่ว่าเรา บ่ได้มาเนาะมื้อนี้ บ่ไหว อาการหนักพากันฮุบมาไอบ่เซาพี่น้องเอ้ย กับบ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้วบ่ได้กินข้าวนี่
3-4 มื้อ
3-4 มื้อตั้งแต่มื้อไข้เนาะ น้องบอสก็พอดี7มื้อ <laughs> มื้อที่8
เออ
<laughs>
ถ่ายป่วย
เบิ่งเด้อพี่น้อง เตียงตัวนี้หมานคักพัดแต่เฮามานี่สามครอบครัวเลย <laughs> มื้อมาพร้อมกันน่ะเราก็ย้ายออกเลยบัด มาอีกมื้อวานมื้อซืนนี่ก็ย้ายเมื่อเลย วันนี้ดีๆมาแทน <laughs>
เตียงตัวหาไว้แล้วเตียง
ปอด
ตัวนี้ยืม ไปอยู่เลยเฮิง
ยังยิ้มไปได้ปะนะ
บ่แม่นดีๆมาอยู่มันดีๆมาอยู่เตียงเก่าเด้อเฮ้ยดีๆมาอยู่ตอนนั้นอาทิตย์หนึ่ง
เตียงนี่แหละ
เตียงนี่แหละ เตียงไหนพี่เตียงน้ำดีๆหรือเตียงตัวนี้
เตียงตัวนี้
ดีๆเตียงเก่า เอ้า
มาแต่สวรรค์
มาตอนนั้นน่ะ
ใส่ยา
ปีแล้วนี่น่ะ มานอนตั้ง7มื้อ เราเที่ยวไปอัน คลินิกพี่น้องเอ้ย มันบัดบ่ไหวใน การเงินการงานนี่แหละเนาะ เที่ยวไปคลินิกไรก็บ่ไหวเงินเนาะ เที่ยวไปคลินิกจักเทื่อพี่
อืม
เป็นไดเฮ้ย
อืม
ถึกหมอแทงหายงาก
ก็ไปชอบได้ iPhone 10 10 15
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ iPhone 15แล้ว
อย่าไปแกะเลยลูกอย่าไปแกะได้
บ่ดึงได้บ่ดึงได้บ่แกะบ่แกะลูกบ่แกะบ่แกะได้นี่เลือดสิออกนี่
คันเจ้าแกะคันเจ้าแกะน่ะ
อย่า
หมอสิแทงขา
อืม
คันเจ้าแกะหมอแทงขาได้บัด
อีหล่าอย่าจับมัน อีหล่าอย่าไปจับมันลูกอย่าจับมันอย่าจับอย่าจับเชยปั๊มเนี่ยนอนนอนนอนลูก นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่
ผู้เบิ่งน้องๆเนี่ยนะน้องใส่4มื้อแล้วพวก
โอ้บอสมาบอสกระไดคือกัน
สี่
มาบอสกระไดคือกันสนุกส่วนตัว
ร้องเพลงเฉยผมเขาสิได้เมื่อเลย เจ้ายังสิให้
สิได้เมื่อแล้ว สิได้เมื่อแล้ว go home
มันต้องมาแทงใหม่ได้
ห้ามสิได้ go home แล้วเนาะ
นอนลง
เอาลุงบัตร ไปกับไปตั้งลุงบัตรเลย
โอ้ยผ่อนลงแน่เสียง ฟังลูกคอยร้องเพลงแน่พู
คิดว่าไม่ต้อง
ซบกระเซาแตกแล้วพี่น้อง อักยาท่ายังอยู่ใส่ ท่าซบให้กับหลักท่ายามตอนเพิ่นรับ
อันนี้ อันนั้นมันวิ่ง
หัดใส่แล้ว น้องหัดใส่แล้ว
อย่าแก้มันลูกอย่าแก้มันออกนะ
จักมันร้องบ่เป็น
เข้าใจภาษามัน เออไปซื้อโฟร์โมดมาให้บอส
เออแกงว่าจืดนะเฮ้ย
ลาวเลยก็เลยนั่งเปียก
ให้เรากินแต่นมมันและตะซอย หวานหวานข้อกับนั่นเศร้า กินบัดบ่กินน้ำล้างปากอีกได้เฮ้ย เมื่อนี้ครอบครัวเฮาเพิ่มขึ้น <laughs> เมื่อนี้ครอบครัวเฮาใหญ่ขึ้นกว่าเก่า <laughs> มาเพิ่มอีกสาม
บ่หลับอีกได้บ่หลับอีก ผมหมด
พอแล้วพอแล้วเต็ม หมดรับ
<laughs> ห้องหมอเต็มแล้ววะ
หมดหับที่นอน
อีหลากับปู สบายดีนะแม่ล่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่ายเนาะ
อืม หืม อืม น้องดีๆนั่นเราเป็นปอดพี่น้องเอ้ยแบบ <coughs> เราเป็นปอดมาแต่ใดมา ปอดเราบ่อยากแข็งแรง เวลาเล่นน้ำหน่อยหนึ่งเราก็สิ หายใจผืดเป็นไอเป็นไข้ ลมหนาวก็เป็นไอเป็นไข้
โมน
โอ้ย
ลองเพลงเฉย
คือสิเศร้าเลยมื้ออ้ายเราได้กินข้าวแล้วได้มื้อนี้นะ คือสิเศร้าเลย
โอ้ย บอส
<laughs>
เดินเลย
อยากเขียน โอนเขียนนำอ้ายเฮ็ดมือเขียนนำอีก
กูบอกว่านี่ไปทางใดแล้ววะ ฮะ กูที่ไหนว่านี่ทางใดแล้ววะ
ผมว่าเสียแล้ว เสีย
กูที่ไหนว่านี่ไปทางใดแล้ววะ เงิน เราโทรมาประมาณ3 โมงหอดหาย หอดเขาอยู่หาย หมอ
โอ้ยมันเอา โอ้ยมันคือบ่เฮ้อเฮ้อมาก
จะฝนตกแห้งทางใดเนาะบ้านเฮาคือบ่ได้ยิน ว่าฝน
ในบ้านทางผู้ที่หมื่นฝนตกเมื่อวานก็ผู้ที่หมื่น
เอ้า
ฝนเช้าตกแล้วกัน
แปลว่าก็แห้ง
มัน เขา
ก็แห้งเติบแล้วจนหมื่น
น้ำผง
เออ อันนี้นะพอดีดินลายอยู่ปากซอง
น้ำผงน้ำผงบ่ เกินชั่วโมงนะ
อันนั้นก็ตกแต่ในแถวบ้านนอกเด้แถวนี่ก็ดินลายแถวบ้านนอก เรือบ้านนอกมา บ้านนอก
โอ้เนี่ยเคลียร์ได้อยู่หมื่นจับต้องจับ
<laughs> ลามือนิ้วสี่นิ้วเดียวและเขี่ย
มันในสี่ต่อ
อันนี้ได้แต่นิ้วโป้ง
อย่าไปฉีกไล่ผู้ซบนั่น
เขาลองนิ้วซี่ไว้
เออห้องดีๆลองนิ้วสี่ไว้
มันอยู่คนละที่เด้ เข็มเขางำอยู่ในโป้งนี่เข็มนะ อยู่ข้างในโป้งนะ
อิหยังลูก อิหยังอันนั้นน่ะ
เลยจับอยู่
หือ อิหยังเว้าผู้เดียว
ไม่จับเลย
มันคืออิหยังอะนะอิดอิด
พยายามใหญ่
อย่าฉีกศพนั่นมันสิแตก มันสิเจ็บนั่น มันสิเจ็บได้หั่นน่ะ ผู้ซุบแตก <laughs> ลมหายใจ W หยัง เมลอน อืม เอสเล <laughs>
มาถึง
หมา มันคือนอนบ่ พี่มันบ่กินหมานี่
น้ำเฮียนเขียนหยังแหน่แหละ เขียนหยังแหน่แหละ เขียนได้หยังแหน่แล้ว ดีใจเด้พี่น้องฟังข่าวดีมื้ออื่น คันได้ออกก็แปลว่าอ้าย เป็นอิสระเนาะ ส่ำขึ้นสวรรค์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อนเก่าก็3-4มื้อแล้วมันก็ น่าเบื่อเด้เนาะมีแต่นอนกินเงินเว้ย <laughs>
I J J
นอนกินเงินบ่ได้เฮ็ดหยังคันว่าปิกนิกมาไปเที่ยวก็บ่แม่น <laughs>
O S T U W X Y
อย่าไปสีกอีกเลยไปสีกศพอีกแล้วนะ แม่ว่าอย่าสีกมันสิเจ็บ น่ะ โอ้
I N I A B C J
ตามอน
I
ปวดบ่มัน
Y.
มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อสบายดี
E.